อันดับแรกนะคะของการสร้างคอนเทนต์ที่ดีค่ะ คือรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่รอดูหรือรอฟังคอนเทนต์ของเรานั้นคือใคร อาจพิจารณาได้จากเพศ อายุ generation การศึกษา ไลฟ์สไตล์ ความชอบ บุคลิกภาพ บทบาทและสถานภาพ รวมทั้งอาชีพและรายได้ค่ะ พอลูกค้าที่มีลักษณะที่กล่าวไปแล้วที่แตกต่างกันค่ะ เขาจะมีทัศนคติในการรับฟังคอนเทนต์หรือมีความชอบ หรือแม้แต่กระบวนการตัดสินใจที่แตกต่างกันนะคะ เช่น ในกลุ่มลูกค้าผู้หญิง ส่วนใหญ่แล้วจะตัดสินใจซื้อสินค้าบางอย่างด้วยคุณค่าทางจิตใจมากกว่าประโยชน์ของสินค้าค่ะ และยังตัดสินใจซื้อสินค้าจากอารมณ์มากกว่าเหตุผล เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว การที่เราจะนำเสนอสินค้า ควรเสนอคอนเทนต์ที่สื่อถึงอารมณ์ โดยให้เห็นคุณค่าของสินค้าที่ไม่ใช่แค่การใช้งานธรรมดาทั่วไปค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ คือลูกค้าที่เป็นคนรักสุขภาพค่ะ การที่เราจะเสนอคอนเทนต์ที่โดนใจกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ เราควรนำเสนอคอนเทนต์ที่มีข้อมูลมา support มาสนับสนุนมากเพียงพอและน่าเชื่อถือค่ะ สิ่งที่เราต้องรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเราต้องรู้ว่าเราต้องการนำเสนออะไรให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย และเพื่อวัตถุประสงค์อะไรค่ะ เช่น เราจะสื่อสารเพื่อกระตุ้นยอดขาย หรือแนะนำสินค้า แจ้งโปรโมชั่น ส่วนลด หรือกิจกรรมร่วมสนุก แต่สิ่งหนึ่งที่ร้านค้าออนไลน์ต้องนึกถึงนะคะ คือพูดหรือนำเสนอในสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ค่ะ ไม่ใช่เราแค่อยากบอกค่ะ ขอยกตัวอย่างวัตถุประสงค์ง่ายๆนะคะ ในการสื่อสารไปยังลูกค้า ถ้าร้านค้าต้องการสร้างการรับรู้ไปยังลูกค้า การนำเสนออาจจะทำได้ในรูปแบบของวิดีโอโฆษณา เนื้อหาใน Facebook เช่น คอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์ เพื่อให้เกิดการบอกและแชร์ต่อค่ะ การนำเสนออาจจะทำได้ในรูปแบบของการรีวิวสินค้า หรือที่เราเคยได้ยินคำว่าบล็อกเกอร์รีวิวก็ได้นะคะ ให้ร้านค้าออนไลน์นะคะ ศึกษาคู่แข่งที่อยู่ในประเภทธุรกิจเดียวกัน ว่าเขามีรูปแบบในการนำเสนอแบบไหนบ้าง และให้หาจุดเด่นของร้านค้าตัวเองค่ะ ให้แตกต่างจากร้านค้ารายอื่น ๆ มานำเสนอต่อลูกค้าค่ะ ค่ะ และสิ่งที่ต้องพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือการเลือกเครื่องมือหรือช่องทางในการนำเสนอให้เหมาะสมค่ะ ข้อแรกนะคะ ต้องเหมาะสมในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหลักที่จะเป็นลูกค้าของคุณ ข้อที่ 2 ค่ะ เหมาะสมกับประเภทสินค้าค่ะ และข้อที่ 3 เหมาะสมสำหรับข้อมูลที่เราต้องการจะสื่อสารไปยังลูกค้าค่ะ และนอกจากการเลือกช่องทางแล้วนะคะ ในการนำเสนอสินค้า อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ประกอบการร้านค้าออนไลน์จะลืมไม่ได้เลยค่ะ คือช่วงเวลาในการนำเสนอสินค้าค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการนำเสนอสินค้า เราควรจะนำเสนอให้ถูกที่ถูกเวลา เช่น เราควรรู้ว่าเราควรโพสต์เวลาไหนที่กลุ่มลูกค้าของเราจะเข้าได้มากที่สุด หรือความถี่ในการโพสต์ค่ะ อย่าปล่อยให้ช่องทางของคุณเป็นช่องทางที่ไม่น่าสนใจนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นหลักการพื้นฐานสำคัญในการนำเสนอสินค้าสำหรับร้านค้าออนไลน์ค่ะ และนำเทคนิคเหล่านี้ค่ะ ไปสร้างยอดขายให้สินค้าและร้านค้าของคุณ ให้ปัง ดัง และโดนใจลูกค้าต่อไปค่ะ